สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Oaker ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ของเรานะครับ สามารถเอาชนะทีมทองทิน ทีมสโมสรของทางเวียดนามไปได้นะเพื่อนสามต่อสองเซตนะ ต้องบอกเลยว่าตอนที่แอดเชียร์อยู่เนี่ย หัวใจจะวายเพื่อนๆ แต่ว่าน้องๆของเราเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ และคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามบอกได้เลยว่าเดือดยิ่งกว่าลาวาครับเพื่อนๆ โอ้โห เดือดแบบเดือดปุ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 ดสุดๆ อย่างแน่นอนนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า ยู สิบเก้า ของเราเนี่ยครับเพิ่งสามารถเอาชนะทีมทองทิน ทีมสโมสรอาชีพของทางเวียดนามไปได้นะครับ สามต่อสอง เซตนะ ซึ่งทางเวียดนามเนี่ยครับมีตัวทีมชาติเวียดนามอยู่เนี่ยคือ สาม ตัวเป็นอย่างต่ำนะเพื่อนๆนะ ซึ่งก็มีทางด้านของพี่เหมียวนะครับ วัชริยานวลแจ่มนะครับของทีมชาติไทยเนี่ยไปร่วมด้วยนะครับ พี่เหมียวก็ต้องบอกว่าเข้าออกทีมชาติไทยอยู่ตลอดเนาะ มาเจอกับน้องๆ ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยครับ ต้องบอกเลยว่าแอดก็ไม่คิดว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้นะ พูดกันตามตรงเพราะว่าเราต้องไปเจอผู้ใหญ่จริงๆแล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเพื่อนๆ พอลงไปเจอกันจริงๆครับโอ้โห พวกเด็กๆ ระเบิดฟอร์มกันสุดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านธัญพรศรีโซ่ ไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์น ไม่ว่าจะเป็นน้องออมซับ น้องเนย และคนอื่นๆอีกมากมายเพื่อนๆ เราเล่นได้ดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่หลากหลาย จะเป็นจังหวะวิธีการเล่นที่บอกได้เลยว่าหาทางจับยากมากๆครับ ทั้งลูกสูตรเอ่ยทั้งบอลหัวเสา ทั้งบอลเร็วเนี่ย เราจัดหนักจัดเต็มกันจริงๆนะครับ วันนี้ที่ต้องชื่นชมจริงๆ โอ๊กมองว่านะครับหัวเสาเราตีบอลยาวได้ดีมากๆนะครับ น้องออมซับนะครับ น้องธัญพรศรีโซ่ น้องนาย แล้วก็น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศเนี่ยสามคนนี้ครับ ตีค่อนข้างที่จะเด็ดขาดพอสมควรนะครับ บอลเร็ว โอ๊กว่าพัฒนาขึ้นมาจากรายการชิงแชมป์โลกอยู่เยอะพอสมควรนะ เราทำผลงานกันได้ดีอยู่พอสมควรเลยครับ ส่วนในเรื่องริปโร่กับมือเซตครับ โอ้โหทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับวันนี้ ส่วนในเรื่องของความผิดพลาดโอ๊กว่าก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ ปรับจูนกันต่อไป แต่ว่าวันนี้ถือว่าน้องๆครอบครองสติได้ดีมากๆครับ จังหวะโดนตามก็สามารถพลิกกลับมาได้ จังหวะที่นำเขาก็สามารถยืนระยะจนจบเกมได้นะครับ โอ้โห ต้องปรบมือจริงๆครับ ทั้งน้องๆ แล้วก็ทีมสตาฟโค้ชนะ วันนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะ พี่เสือ พี่หน่องปลื้มจิตนะครับ วันนี้ติวบอลเร็วได้เนียบขึ้นเรื่อยๆนะ คือเซตแรกๆอาจจะมีจังหวะที่แบบว่าผิดพลาดไปบ้าง แต่ว่าเซตหลังๆก็ดูดีขึ้นมากๆนะครับสำหรับบอลเร็วของทีมชาติไทยของเรานะครับ วันนี้ perfect เพื่อนๆ ชนะ สามต่อสอง เซตครับ และวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะต้องเจอกับทีมนินบิน ซึ่งเป็นทีมของบิสทูเย็นครับ เวลา ห้าโมงเย็นนะเพื่อนนะพรุ่งนี้นะ เดือดอย่างแน่นอน เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรทีนี้ครับ เรามาดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันสักนิดนึงครับเพื่อนๆว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับ เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียใจมากๆ ทีมชาติไทยพวกเขาแข็งแกร่งทุกชุด ยู ยี่สิบ พวกเขาแข็งแกร่งจริงๆ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้า ยู ยี่สิบ ของประเทศไทยเนี่ยเจอ ยู ยี่สิบ ของเวียดนามเนี่ยฉันคิดว่าเวียดนามเนี่ยแต้มไม่ถึงสิบอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยแข็งแกร่งสุดๆพวกเขาไม่รู้ไปทำอะไรมาถึงได้เก่งกันขนาดนี้พวกเราสู้ได้ลำบากแน่นอนใน ยู ยี่สิบ ของพวกเขาและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าไทยแลนด์แข็งแกร่งเกินไป ยู ยี่สิบ ของพวกเขาแข็งแกร่งเกินไปจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยเล่นเป็นระบบเทคนิคดีแข็งแกร่งมากๆลิบโบโลโคตรเหนียวพวกเขาแข็งแกร่งสุดๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยพวกเขาไประดับโลกมาแล้วพวกเขาไม่ธรรมดาและวันนี้เขาพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาคือของจริง คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเก่งจริงๆประเทศไทย ยู ยี่สิบ แต่ฝีมือของพวกเขาสามารถสู้กับผู้ใหญ่ของเราได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการป้องกันของทีมชาติไทยเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเด็กพวกนี้จะเป็นอนาคตของทีมชาติไทยและทีมชาติไทยจะแข็งแกร่งต่อไปเรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้า ยู ยี่สิบ ของไทยมาเจอกับเวียดนามในตอนนี้ฉันไม่อยากจะนึกภาพเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยแข็งแกร่งเกินไปฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ได้อีกด้วยซ้ำและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าแค่คิดว่า ยู ยี่สิบ เวียดนามจะต้องเจอกับ ยู ยี่สิบ ของไทยชุดนี้ฉันก็ใจคอไม่ดีแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ เหมือนกันแต่ทีมชาติไทยเขาทิ้งเราไปไกลมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลิเบโรของไทยเนี่ยโคตรเหนียวคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ของไทยพวกเขาเล่นกันได้ดีจริงๆเมื่อเทียบกับเวียดนามฉันคิดว่าค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควร และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเด็กไทยทุกคนค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพวกเขาพอมารวมทีมกันแล้วมักทำได้ดีเสมอ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัศนคติของนักกีฬาไทยดีมากๆพวกเขามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพวกเขาทำผลงานได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่มีอะไรจะหยุด ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยได้แล้วพวกเขาไปกันไกลมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยทีมนี้พวกเขาเคยได้อันดับที่ห้าหรืออันดับที่หกของ ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกเนี่ยแหละอ่าเขาอาจจะจำไม่ได้นะครับไทยจบที่หกในการชิงแชมป์โลกนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้า ยู ยี่สิบ ของเวียดนามเจอ ยู ยี่สิบ ของไทยเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมที่น่ากลัวฉันคิดว่าก็คือ ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยนี่แหละ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ของไทยเนี่ยเล่นได้ดีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวาลิสลาเนี่ยของจริงเลยเธอทำผลงานได้ดีมากๆแฟนๆเวียดนามมันก็จะรู้จักน้องเฟิร์นอยู่แล้วนะเพื่อนนะ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าลิเบโร่ของไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆคนชมลิเบโร่เยอะมากนะเพื่อนนะซึ่งแอดก็เห็นด้วยครับทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีการโจมตีที่หลากหลายมากๆทั้งบอลสูตรบอลเร็วพวกเขาทำได้ดีจริงๆอ่าและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมฉันคิดว่า ยู ยี่สิบ เวียดนามเนี่ยควรจะมาเรียนรู้จากทีมชาติไทยนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยเนี่ยมีลูกเล่นมากมายมีแท็กติกมากมายประมาณว่ามีลูกสูตรเยอะอะไรประมาณนี้นะเพื่อนนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแหมมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทยแต่พอมานึกถึง ยู ยี่สิบ เวียดนามฉันนึกไม่ออกจริงๆว่า ยู ยี่สิบ ของเราจะสู้ทีมชาติไทยได้อย่างไรและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ของไทยพวกเขาแข็งแกร่งเกินเด็กไปแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ เล่นทีไรเนี่ยน่าดูเสมอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมพวกเราเนี่ยทำพยายามได้ดีที่สุดแล้วแต่ ยู ยี่สิบ ของไทยเนี่ยแข็งแกร่งเกินไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการที่ ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยไปในระดับโลกได้เนี่ยพวกเขาไม่ได้ไปเพราะโชคช่วยประมาณนี้นะพวกเขามีฝีมือจริงๆอ่ะ feeling ประมาณนี้นะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลิเบโร่ของทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า ยู ยี่สิบ ประเทศไทยพบ ยู ยี่สิบ เวียดนามฉันคิดว่าแต้มไม่ถึงสิบอย่างแน่นอนอันนี้สองเมนต์แล้วนะที่เขาคิดว่าแต้มของ ยู ยี่สิบ เวียดนามจะไม่ถึงนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราพ่ายแพ้นี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับ ยู ยี่สิบ ของไทยดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะต้องพัฒนาตามทีมชาติไทยเราต้องเรียนรู้จากพวกเขาและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะพวกเขาที่สู่ฮกเลยเพื่อนๆว่า ยู ยี่สิบ ของเราแข็งแกร่งจริงๆครับซึ่งแอดก็คิดเห็นแบบนั้นแหละครับว่าเราเล่นกันเกินเด็กไปเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝีไม้ลายมือและเรื่องของหัวจิตหัวใจครับตรงเนี้ย พวกเราทำกันได้ดีจริงๆนะครับคือเราเห็นเด็กชุดเนี้ยหัวจิตหัวใจดีมาตั้งแต่เกมที่เราเจอกับจีนและ ยู สิบเก้า เนาะปีที่แล้วอ่ะคือเราตามจีนจนสามารถพลิกชนะจีนมาได้ครับและหลังจากนั้นเราก็ทำผลงานได้ดีมาโดยตลอดนั่นหมายความว่าหัวใจเด็กชุดนี้ครับมันเกินเด็กไปจริงๆอ่ะเพื่อนๆหัวใจแข็งแกร่งมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้เกมสามต่อสองที่สามารถชนะมาได้หัวใจฝีมือผสมผสานกันนะครับยอดเยี่ยมมากๆและทีมสตาฟโค้ชก็เรียกว่าบ่มเพาะน้องๆมาได้ดีจริงๆครับเพื่อนๆแหมปรบมืออีกครั้งหนึ่งสุดยอดสุดยอดนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาร่วมเชียร์กันนะครับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ เจอกับทางด้านของบินดินทีมของบิสตูเย็นนะครับเพื่อนๆนะ จัดไปพรุ่งนี้นะครับก็แข่งกันเวลาห้าโมงเย็นเดี๋ยวแอดก็จะเข้ารายการเข้าไลฟ์เนี่ยสักประมาณสี่โมงครึ่งเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย